ตามหาความสุขแล้วเราจะเจอไหม เพราะว่าความสุขคือความยินดีพอใจในสิ่งที่เรายึดไว้ในแบบฉบับในใจเรา ว่าสิ่งไหนที่เราพอใจนั่นแหละมันคือความสุข แต่สิ่งไหนที่เราไม่พอใจเรารู้สึกว่านั่นคือความอึดอัดคือความทุกข์ เราจึงตามหาความสุขอย่างแท้จริงไม่ได้เลย ทั้งที่ความจริงแล้วความสุขคือความสงบจากความวุ่นวาย ลองคิดให้ดีสิ ความสุขจากวัตถุมันแป๊บเดียว ที่สุดเราก็ต้องครอบครอง แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อความสุขนั้น แลกมันมาด้วยเงินทองมากมายที่สุดมันก็เบื่อแหละ ไม่นานมันก็เบื่อ แต่จริงๆความสุขคือความสงบจากเรื่องร้อยรัดใจ คือความอิสระ มองออกไปที่ท้องทะเล มองออกไปที่ท้องฟ้า กว้างไกลสุดตา และไม่รู้สึกว่าตัวเองยึดสิ่งใด นั่นเป็นความสุขที่ละเมียดละไมกว่า อย่าไปตามหาความสุข อย่าไปตามหาความพอใจเลย ตราบใดที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก มันมีความแปรเปลี่ยนอยู่รอบๆตัวเรา จงพอใจในสิ่งที่เป็นของเรา และทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อปิดกั้นสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามา เท่าที่เราพอทำได้ ที่เหลือมันเป็นสิ่งที่เราบังคับให้มันไม่เกิดมันก็ไม่ได้ เราจึงต้องทำใจให้อยู่กับปัจจุบันยอมรับกับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต ยอมรับกับสิ่งรอบๆตัว เมื่อใดปฏิเสธความทุกข์ก็เข้าครอบครองทันที เราจึงหวังความสุขทุกวันไม่ได้ แต่จงพอใจในสิ่งที่มีและอย่าคาดหวังกับสิ่งรอบๆตัว เหตุปัจจัยที่เราสร้างแต่ละวัน สร้างให้ดีที่สุด อย่าไปหาเรื่องมาใส่ตัว อย่าไปสร้างหนี้ อย่าไปคาดหวัง อย่าไปใช้วาจาพูดไม่ดี แล้วก่อให้เกิดเวรกรรม อย่าไปเสียดสีคนในครอบครัว อย่าไปขัดแย้ง ความสงบสุขก็จะอยู่รอบๆตัวเรา โดยที่เราไม่ต้องเปิดคลื่น ความโทสะหรือพยาบาท หรือร้อนแรงใส่ใครเลย เริ่มต้นที่ตัวเราทำความสงบเป็นแบบอย่างที่ตัวเราทำความนิ่ง นุ่มเย็น อ่อนโยน เป็นตัวอย่างที่ตัวเรา ให้เนิ่นนาน ให้บ่อยครั้ง ให้ต่อเนื่องในบุคลิกของเราที่เปลี่ยนแปลงไปในทางนุ่มเย็น เมื่อนั้นสิ่งรอบๆตัวจะเริ่มเปลี่ยนตามเราไปทีละน้อยทีละน้อย อย่างอัศจรรย์ใจ โทสะหรือความรุนแรงหรือคำพูดเจ็บๆไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ ทำใจของเราให้อยู่กับปัจจุบันพอใจในสิ่งที่เราแก้ไขได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใจของเราจะได้ไม่ตะเกียกตะกาย ตามหาสิ่งที่ตรงกับใจเรา เราก็จะทุกข์น้อยลง